สวัสดีครับผม Yanwangboy นะครับวันนี้จะมาล้าง mod ให้ดูนะครับผมนะ mod มี2ตัวอันนี้เป็นตัวของผมนะครับอันนี้เป็นตัวของเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมเพิ่ง ไปทหารมานะครับแล้วดูดิไม่ได้ใช้เลยนะครับก็คือว่าเอาไว้บ้านก็คือว่าไม่ได้ใช้เลยมันก็ตามสภาพแหละนะครับนะ เดี๋ยวผมจะขัดให้ดูว่า มันจะออกไหมน้ำยามันจะออกไหมอะตอมก็ไม่ได้ใช้นะครับอโพ20นะครับ นะ เอาละเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับว่าทำไงขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวเพื่อนๆผมจะมี ที่ใส่นะที่ใส่ไว้ใส่น้ำยาเดี๋ยวรอดูเพื่อนๆก็หาเอากล่องเหมือนผมนี่แหละกล่องพวกยำอะไรพวกนี้ที่กินหมดก็มาล้างอ่ะมา ส่วนน้ำยานะครับ ผมใช้ของเวกัสนะครับ น้ำยาล้างหมดของเวกัสนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะล้างให้ดู นะ อ่ะดูเลย ขั้นตอน เราถอดเอาอะตอมออกก่อนนะครับ ถอดอะตอมออกก่อนนะครับเดี๋ยวอะตอมเราล้างที่หลังเรา ตอนนี้เราลองล้างหมดก่อนดูดิ เห็นไหม ดูนะลงรอยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ คือหมดคือเจ้าของไปทหารไงมันไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราเอาพวกแม่ลงแม่เหล็กออกก่อน นะฝนจะตกถ้ามันมีเสียงอะไรแทรกไงก็ขอโทษด้วยนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นะ ระวังแม่เหล็กนะครับมันจะดูดกันนะครับ นี่ไม่ต้องมาถ่ายแม่เหล็กหรอก แม่เหล็กเราไว้ โอเค นี่ จะมี3อย่าง นะครับ ทูบนะครับแล้วก็ housing นะครับแล้วก็ แป้นกดนะครับ โอเคมานะส่วนน้ำยา นี่ครับมา เดี๋ยวรอดูนะผมจะให้เห็นเลยแบบว่า ออกไหม น้ำยาผมเหลือประมาณครึ่งขวดเดี๋ยวผมใส่หมดเลยเพราะว่ามันเทกลับได้นะ เทอย่างนี้เลย อ่ะออกไหมเดี๋ยวรอดูนะรอยนี้นะ เป็นไง รอยไหนอีกนี่รอยนี้นะเห็นไหม นี่ล้างเราล้างข้างบนเนี่ยดำๆเนี่ยล้างออกให้หมดเลย ล้างได้นะครับน้ำยาขวดละ100 บาทนะครับผมซื้อเขามานะไม่ใช่ว่าของผมแล้วก็ผมไม่ได้ได้ฟรีด้วย แต่ผมจะมาบอกว่าดีนะครับน้ำยาล้างหมดตัวนี้ดีอ่ะเป็นไงดูสี ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขัด เอามือนี่แหละลูบๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกเดี๋ยวเราต้องขัดเงาอีกนะครับอันนี้เราล้างแค่ทำความสะอาดนะครับ เอามือถูเกลียวถูอะไรถูให้หมดเลยนะ ถูเกลียวถูอะไรถูให้หมดเลย นะครับ นะครับ ถูเสร็จก็ตั้งไว้ถูส่วนอื่นต่อนะครับ แป้นกดนะถูออกให้หมด เจอน้ำยาตัวนี้ไปก็ออกหมดเหมือนกันนะ คราบพวกนี้มันคราบอะไรวะ เนี่ย เกาๆหน่อยก็ออกแล้ว เหมือนคราบขี้ไข่นะ นะ Housing บ้าง Housing มัน Housing เหี้ยเลย นะครับ หยอดหน่อยหยอดหน่อย หยอดไปไม่มีปัญหาครับน้ำยาเรามีตั้งหลายขวด เนี่ยเกลียวเนี่ยสำคัญมากเลยนะเกลียวเนี่ย สำหรับบุหรี่เนี่ย เอามือแคะแคะหน่อย เนี่ยนี่พินนะครับ นี่คือพินเงิน โอเค มานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนล้างเสร็จว่าเป็นไง เดี๋ยวจะประกอบคืนให้ดูเดี๋ยวรอล้างเสร็จก่อน นะ น้ำยาก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ได้นะเพื่อนๆอาจจะมีแบบค่ายอื่นหรือว่าของ USA หรือว่าอะไรก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะสำหรับผมผมสะดวก ของค่ายนี้เพราะว่ามันราคาไม่แพงนะอีกอย่างหนึ่งผมอยากสนับสนุนคนไทยด้วยครับแค่ขวดละ100เองนะครับ มาเดี๋ยวผมจะล้างแล้วนะทีเนี้ย เดี๋ยวรอดูนะ ครับ ว่ามันจะใหม่ไหมนะครับ อันนี้เป็นรอยน่าจะไม่แน่ใจว่าเป็นรอยอะไรนะ ครับ ต้องถ้าพวกเนี้ย ถ้าขัดเงานะหายแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู แต่เดี๋ยวขัดเงาเดี๋ยวผมจะเอาทำเป็นคลิปแยกนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมทำแค่ล้างหมอดก่อนทำความสะอาดเฉยๆนะ housing ล้างไป นะครับ ล้างเสร็จแล้วก็มาวางครับวาง แป้นกดนะครับ เป็นไง หมอดตัวนี้เป็นหมอดเพื่อนผมนะครับเป็นหมอดเพื่อนผมนะ คือเราใช้ CL กันหมดทุกคนนะครับนี่แหละผมถึงเวลาแบบใครมาให้ผมแนะนำหมอดอะไรเงี้ยผมก็จะCL CL เราจะได้แบบว่า แบบชอบอะไรมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ ก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมจะเช็ดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเช็ดเดี๋ยวผมจะประกอบคืนให้ดู ไม่เป็นไรเพื่อนไปงั้นแหละ เอาขึ้นมา ไอตัวผมยังไม่ล้างนะเดี๋ยวตัวผมยังไม่ล้างนะ ครับยังไม่ล้าง ฝนก็จะตกแล้วเนี่ยอันนี้อยู่หลังบ้านนะตอนนี้ เช็ดให้มันแบบไอ้นี่หน่อย เพราะว่าเพื่อนผมไม่ได้ดูดเลยนะครับ ตั้งแต่ไปทหารมาก็กี่เดือนแล้วตอนนี้ จะเข้า2 เดือนแล้วมั้ง3 เดือนไม่ได้ดูดเลยนะครับ ก็คาไว้ดีนะ คาลวดไว้ปะตอนไป คาลวดไว้ด้วย นะครับเอาละ ประกอบกับนะครับใส่พินลงไป แม่เหล็กนะครับ ใส่แม่เหล็กลงไป ตัวนี้ก็มีแม่เหล็กเหมือนกันนะ ดูดิจนแม่เหล็กจะขึ้นสนิมอ่ะแต่ต้องให้แม่เหล็กมันถีบกันนะครับ ไม่ใช่ให้มันติดนะนี่มันติดกัน เปลี่ยนทางปั๊บ นี่ให้มันถีบกัน หมุนจับพินไว้ จับพินด้านบนไว้ โอเคครับ เช็ดอีกหน่อย แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้ใช้ถ่านอะไรอยู่เนี่ย โฮม Flamethrower สมัยหนึ่งแบบว่า สวยมาก ถ้าใส่ซอยยาว ดิสยาวอะไรนะ ดิสต่อนะโหยังสวยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ พอเราล้างเสร็จ นะครับ นะ ดู นะครับน้ำยาล้าง mod เวกัสนี่แหละครับ วันนี้ก็มาล้างให้ดูแล้วนะครับ ส่วนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาขัด mod ให้ดู ล้างเสร็จแล้วจะไปทำไงต่ออะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู จะขัดเงาให้ดูนะครับ ว่าขัดเงาเขาทำกันแบบไหน ใช้อุปกรณ์อะไรอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวนี้เอาแค่ล้าง mod ไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และทีมงานด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ มีมาแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ